อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะเป็น อี พี ที่อยากจะได้ความเห็นของทุกๆคนนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีข้อสันนิษฐานอะไรที่มันน่ากังขาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ วันนี้ อี พี นี้จะเป็นเรื่องของทำไมต้องเรียกที่เผาศพว่าป่าช้าด้วยนะครับ ผมคัดมาประมาณ สาม ข้อสันนิษฐานละกันนะครับ ข้อสันนิษฐานแรกเนี่ยบอกว่าในสมัยก่อนนะครับ ความเชื่อเรื่องการเผาศพฝังศพ ศพที่ตายแบบผิดธรรมชาติ หรือพูดง่ายๆว่าตายโหงเนี่ยคนโบราณจะนำไปฝังไว้ก่อนนะครับ ฝังไว้เป็นเวลานานเลยเนาะ เพื่อเพื่ออะไรเอ่ย เพื่อให้คนลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ แล้วหลังจากนั้นค่อยขุดเอามาเผา อืม นะครับ ค่อยขุดเอามาเผา อันเนี้ยคือป่าช้าของคนโบราณนะครับ แล้วก็คนโบราณก็จะมีป่าเร็ว ป่าเร็วเนี่ย อ่า เหมือนทางเหนือก็จะมีคำคล้ายๆกันนะครับ ทางเหนือเนี่ยเขาจะเรียกที่ฌาปนกิจศพว่าป่าเฮลนะครับ ก็ซึ่งก็คล้ายๆกับคำว่าป่าเร็ว ป่าเร็วเนี่ยจะเป็นที่เผาศพคนที่ตายแบบเป็นธรรมชาติอะ ไม่ได้ตายผิดธรรมชาติ เช่น อ่า คนที่แก่ตายอย่างเงี้ยครับ จะเอาไปเผาที่ป่าเร็ว ก็คือเผาเลย ไม่ได้ต้องปิดเรื่องปิดราวอะไรนะครับ แต่ว่าป่าช้าเนี่ยก็คือต้องนำไปฝังก่อน ให้คนลืมเรื่องราวก่อน แล้วค่อยเอาศพขึ้นมาเผาทีหลัง มันจึงเป็นที่มาของคำว่าล้างป่าช้านะครับ ก็คือการนำศพต่างๆ ขุดศพต่างๆมาเผา เออ พอเผาช้าก็เลยเรียกว่าป่าช้า อันนี้ข้อสันนิษฐานแรก เออ อันนี้ผมว่าเข้าท่าเนาะ คือ คือไม่รู้นะว่าถูกไหมนะครับ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าเข้าท่านะครับ เพื่อนๆว่ายังไงก็คอมเมนต์มาเนาะ ส่วนข้อสันนิษฐานที่สอง ข้อสันนิษฐานที่สองเนี่ยบอกว่าสมัยก่อนนะครับ บริเวณที่เอาศพเอาอะไรไปทิ้งอ่ะ ก็จะเป็นป่านั่นแหละใช่ไหม เพราะเมื่อก่อนป่ามันเยอะ เออ แล้วก็บริเวณที่เราเอาศพไปวางเนี่ยครับ มันก็จะไม่ค่อยมีใครไปหักล้างถางพงใช่ไหม มันก็ทำให้ป่าบริเวณนั้นเนี่ยมันหายไปช้าคงความอุดมสมบูรณ์อยู่ เพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปตัดเพราะกลัวผี แต่ป่าส่วนอื่นๆเนี่ยหมดเร็วถูกตัดไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะคนไม่ได้กลัวผีก็เลยเข้าไปตัดไม้ตรงนั้น บริเวณที่เขาเผาศพก็เลยเรียกว่าป่าช้า แต่ว่าเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าแปลกๆเนาะแปลกๆไปนิดนึงนะครับ ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะครับ ไม่ได้บอกว่าผิดเนาะ แต่เนี้ยไม่ผมไม่ค่อยจะให้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ ส่วนอันสุดท้ายมาจากพระมหาไพรวันในสมัยก่อนนะครับ บอกว่าป่าช้าเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่าป่าชา ป่าชาปนกิจศพ คนก็เลยเรียกเพี้ยนเป็นป่าช้า อันนี้ก็ผมว่าดีกว่าข้อสันนิษฐานเมื่อกี้อ่ะ เพื่อนๆคิดยังไงนะครับ ก็ลองช่วยกันวิเคราะห์ได้นะครับ ช่วยกันสันนิษฐานได้ เพราะว่าที่เอามาเนี่ยก็ข้อสันนิษฐานทั้งนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าป่าช้านะครับ อ่า อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าคิดเห็นยังไงกันนะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ